สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่บางเลนกำลังมาดูเรื่องการให้น้ำฟักทอง ปกติฟักทองที่แข็งแรงแล้วน้ำเพียงพอเนี่ยใบเขาจะแบบนี้แต่ถ้าใบเขาห่อลู่ลงเมื่อไหร่ก็แปลว่าเขาขาดน้ำ ทีนี้ก็มาดูตรงจุดที่เราลดน้ำอยู่นะครับเราก็จะลดน้ำลงไปแต่ก่อนที่เราจะลดเนี่ยเราจะเห็นว่าดินของเราเนี่ยมีลักษณะชุ่มชื้นไม่แห้ง นี้เราก็จะลดน้ำลงไปเพื่อจะทดสอบดิน นะ ถ้าลดน้ำลงไปแล้ว น้ำขังเนี่ยหน้าดินเนี่ยแปลว่าเราจะต้องปรับปรุงให้มันระบายน้ำได้ดีกว่านี้ นะ ก็วิธีการปรับปรุงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรก็ เนื่องจากว่าเราปลูกพืชไปแล้ว ใช้อาหารจานด่วนลด จนกว่าว่าเมื่อเราลดลงไปแล้วไม่มีน้ำขัง อันนี้แปลว่าสภาพดินตรงนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร
เมื่อวานนี้ยังมาไม่ถึงนี่เลยอาจารย์อยู่นู่นเลย
ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้ดูวิธีการว่าถ้าเราลดน้ำลงไปแล้วมีน้ำขังหน้าดินแบบนี้แปลว่าดินของเราเนี่ยยังไม่เป็นที่พอใจของต้นฟักทองเขา นะเราปลูกไปแล้วจะแก้ยังไงจะไปขุดเอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกผสมลงไปมันก็จะกระเทือนราก มีวิธีเดียวคือทำอาหารจนด่วนลดลงไป นะจนกว่าว่าเขาจะพอใจคือใบเขาแสดงอาการออกมาให้เราเห็นนะอันนี้ก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าเรายังไม่ทันปลูกเราเตรียมหลุมเนี่ยเราปรุงดินตรงนี้ให้ดีเลย ให้กว้างกว่านี้หน่อยนึงอย่างน้อยออกไปสักข้างละ50 เซนเนี่ยหลุมกว้าง50 เซนลึก50ยาว50อันนี้เราก็เอาดิน2ส่วนปุ๋ยอินทรีย์1ส่วนเข้าเดียวกันแล้วก็เตรียมเป็นหลุมมันก็อาจจะขึ้นมาเป็นโคกหน่อยนึงเวลาลดน้ำลงไปปั๊บน้ำก็จะซึมลงไปแต่มันไม่หายไปนะมันจะเก็บไว้ที่ตัวน้ำแล้วไอ้ต้นฟักทองเขาก็จะมีน้ำดูดไปใช้ตลอดโอเคเรามาดูต้นนี้อีกต้นนึง ไอ้ต้นนี้มีหญ้าเป็นพี่เลี้ยงบางทีเราบอกว่า หญ้าเนี่ยรก แต่มันเป็นพี่เลี้ยงช่วยปรับความชื้นไม่ให้ใบฟักทองเนี่ยคายน้ำมากเกินนะ แล้วเราดูดินเนี่ยที่เราลดน้ำไปแล้วเนี่ยมันแสดงว่าดินตรงเนี้ยมันดีกว่าดินตรงนี้นะเพราะมันมีสีของดินเข้มขึ้นแปลว่ามันมีน้ำอยู่เราก็จะลดน้ำลงไป ทดสอบ ขังไหมขังแปลว่ายังไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านนะแต่ว่าแอบมาดูโอ้โหแอบมาดูฟักทองเนี่ยลูกมันเริ่มเลย
ขัง
ลูกมันเริ่มเลยแปลว่าฟักทองเนี่ยเป็นพืชทนน้ำใช้น้ำน้อยแล้วก็ทนร้อนด้วยนะถึงใบเขาจะเหี่ยวเขายังให้ผลผลิต นะแต่อันเนี้ย ดินตรงเนี้ยสู้โน้นไม่ได้เลยเห็นไหม
น้ำขัง
น้ำขังกว่าเยอะเลยนะไม่
ไม่ระบาย ดินแน่น
ขังไปพืชก็ไม่ได้กินเอามาดูตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้นี่ รู้สึกว่ามันไปออกลูก ที่ปลายยอดนั่นอีกลูกหนึ่งนะ แล้วลูกเขาสวยมากแต่ดูดินตรงนี้มันจะฉ่ำน้ำกว่าใช่ไหม
โอ้ยเงาวับเลย
ถ้าเทียบกับข้างนอกนี่ไอ้ข้างนอกนี่ดินไม่มีน้ำเลย แต่ตรงหลุมเนี่ยเรารดน้ำนะมันก็จะฉ่ำน้ำกว่า ดูอาการซึมน้ำเหมือนกัน ถ้ายังขังอยู่แปลว่าต้องลดอาหารจานด่วน อันนี้
ลดลาดลดอาหารจานด่วน
เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปปรับไอ้ระบบรากได้แล้ว อันนี้ก็ลูกโตใช่ไหมขนาดใบเหี่ยว มาดูหน้าดินตรงนี้ดิ
แห้ง
ถ่ายตรงนี้
แห้ง
มันสีไม่เหมือนกับโน้นเลยใช่ไหม
แห้ง
ไอ้นั่นของเราเนี่ยใบที่ปลายยอดยังตั้งอยู่เลยเห็นไหม นะตั้งเลยไอ้นี่ของเราเป็นไงสลบ เอาลองรดน้ำดู เนี่ยขัง นะเห็นไหม เนี่ย คือการปลูกพืชเนี่ยเราต้องอาศัยดูพืชเป็นหลัก แล้วพืชเลยจะเป็นครูของเรา นะสอนเราว่าเราควรจะจัดการยังไงกับเขา ถ้าเกิดเขาติดลูกเยอะ แล้วก็ต้องใช้น้ำเยอะใช้ปุ๋ยเยอะเราก็ต้องใส่ให้เขาพอเพียง ถ้าเขาไม่พอเพียงเขาก็แสดงออกมาเลยเฮ้ย กูไม่ไหวเลยใบก็เลยจะตก ไอ้ตรงนี้มีลูกนะตรงนี้มีลูกมาเริ่มเลย ลูกมันเริ่มเลย
อืม
มีเครื่องอย่างนี้ที่พอจะไปให้หม่อมได้นะกลัวเจ็บตู้แปดลูก
ดู
เดี๋ยวอยากให้ท่านมาดูแล้วให้ท่านตัด
เราให้เขามาก่อนเราค่อยตัดให้เขา
มาตัดเดี๋ยวผมโทรตาม อันนี้แย่เลยนะ
อันนี้ดินแห้ง
สลบสลายแล้วดูดิ สีของโพรงน้ำเขาเป็นยังไง
ไม่ดำ
ไม่ดำ สีเหมือนไม่มีน้ำอ่ะ
ใช่ ใช่น้ำมันหายไปเลย
ต้องเอามาเพิ่มไหมเนี่ยต้องเอาดินตรงนี้
ดิน
ไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรแล้วลดจานด่วนอย่างเดียวจะเอาจ
มาเพิ่มไหม ได้ลาดกันนะดิที่ว่า
บเรื่องการให้น้ำฟักทองนะแล้วก็การปรับปรุงสภาพดินให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้นเนี่ยโดยใช้อาหารจานด่วนเหตุที่ใช้อาหารจานด่วนเนื่องจากว่าเราได้ปลูกพืชไปแล้วการจะ
80อ่ะ
ค่ะ
พรวนดินเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเนี่ยมันกระทบกระเทือนรากเพราะฉะนั้นอาหารจานด่วนเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงบำรุงดินโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบรากของเขาให้เขาเก็บน้ำได้มากขึ้น
เท่ากับ
ค่ะ
ตรง